วัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบ
มันจะเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ รออีกนานเท่าไหร่นะเราจะรักกันเดิมไหมมั้ง คำพูดมันแปลกๆเนี่ย เฮ้ย ฉันปวดเองแหละ ว้ายอย่านะ ฉันไม่เคยนะถ้าตามมีจี้หนูจะจี้อีกนานเท่าไหร่นะ ให้มันขึ้นลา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  จิปิจิปิจับปะจับปะจุบิจุบิจับปะจับปะ จุจีเลย วันนี้ มีเพื่อนมาใหม่โคตรเยอะเลย เดี๋ยวสิ น่ารักกันทุกคนเลย แล้วก็น่ารักมากเลยโน้กันเลย จะทำห้า ดูดิ นี่หนูกำลังทำอะไรอยู่ให้ทายที่หนูทำอะไรอยู่ ติ๊กตักติ๊กตัก ฮ่าฮ่าหนูทำมันนี้อยู่นั่นเอง เดี๋ยว เต้น เดี๋ยวนะ เพื่อนเพื่อน ฮะอะไรนะเต้นเหรอ บ้าไปน่ะเต้นมันไม่มีอยู่จริง เฮ้ยบ้าไปเร็ว เต้นบ้านผีสิงมันไม่มีหรอก โอ้ยพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยโอ้ไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนใหม่นะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยใช่ครับผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
แล้วบอกหลานอ้อยซอยสามคือ
นี่ จะบอกเลยให้นะกินน้ำอยู่ดูสิ เฮ้ย เตรียมตัวเลยจึงนะก็จะเข้าไปได้อะ แกต้องเตรียมของทุกอย่างไว้ด้วยจำไว้ ไม่งั้นแกจะโดน ฮ่าฮ่านี่ไอ้คำพูดนั่นน่ะ มันออกมาจากปากได้ไงวะ บ้าไปเรื่อยนะไม่ใช่นะ
ตรงเนี้ยมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบ